สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับทางหน้าช่อง TikTok Facebook และรวมไปถึงแฟนเพจของผมด้วยกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเดอะกานต์บ้าบอลหรือว่าไฮไลท์ของเดอะการนั่นเองนะครับวันนี้ก็นำมาฝากอีก 6 คู่เช่นเคย รวมไปถึงตัวเน้นหน้าดาวอีก 2 ตัวแบบคัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะครับโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับอย่างเรอัลมาดริดนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางด้านของมายอร์กาคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างมาดริดและติดกำแพงสูงเต็มด้วยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านเซลตาบิโก้เปิดบ้านเจอทางด้านของเรอัลเบติสคู่นี้ก็มองไปที่เจ้าบ้านอย่างบิโก้ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3เป็นกิโรนานะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านเจอทางด้านของแอตมาดริดนะครับเชื่อว่าทางด้านกิโรนาไม่ปล่อยแต้มให้หลุดมือแน่นอนนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างกิโรนาและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่4เป็นเปเช่หรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเปิดบ้านเจอตูลูสนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับอาจจะมีการ rotation กันนิดหนึ่งนะครับวันนี้ขอยืนมองไปทางด้านของตูลูสแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่5นะครับเป็นทางด้านของอตาลันตาเปิดบ้านเจอทางด้านของซาซาโลคู่นี้ก็เป็นบอลถ้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้อตาลันตาเอาเรื่องจะจัดมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันตาและติดกำแพงสูงเต็มด้วยนะครับส่วนคู่ที่6นะครับคู่สุดท้ายเป็นทางด้านของแอสโรมาเปิดบ้านเจอเคเรโมเนเซ่คู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างโรมาได้เลยนะครับส่วนตัวเน้น5ดาวนะครับ2ตัวนี้นะครับสำหรับตัวแรกเป็นเรอัลมาดริดนะครับและตัวที่2เป็นทางด้านเซลตาบิโก้นะครับไม่พลาดแน่นอนสำหรับตัวเน้น5ดาวของเดอะการวันนี้ที่นำเสนอมาให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดอะการบ้าบอลต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆปังๆนะครับสำหรับวันนี้เดอะการบ้าบอลต้องขอตัวลาไปในเพียงเท่านี้สวัสดีครับ